ไปเอามาให้แม่ด้วย เออกับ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 ไม่ยังก่อไม่ยังก่อบ่ไม่กันนะ อีไหนน่ะไปเอารองเท้าเด้อ
เราเก็บของเราคืน หอมแก้มสองร้อย
สองร้อยหนึ่งร้อย หอมแก้มตาหนึ่งร้อย หอมหอมแก้มตาหนึ่งร้อย หอมแก้มย่าเท่าไหร่หอมแก้มย่าสิหอมแก้มย่า เอ้ยหอมแก้มย่าฟรี โอ้ยไม่ไม่ ไปแล้ว ฮะ ไปไหนอะลูก
ไป
ไปไหน
ไป ในน้ำ
ลงน้ำมึงจะได้ยินบอกไป ไปลงน้ำเขาว่า หนูมาดูช้างลูกมายายยายชี้ให้ดูนะเอาขึ้นมาเออ หืมโดนอะไรไหมน่ะโดนแผลไหมล่ะนะ นี่
จักปีแล้วแม่
ปีเก้าอันนี้ยีราฟ ยีราฟ
เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเร็วๆเก็บตังค์
หาขึ้นไป หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบย่าบ๊ายบายย่าก่อน บ๊ายบายย่า สิบแล้วนะ
เขาเรียนบ่ได้
อ๋อเหรอ เอาแล้วคนที่บอกว่าของมันมีของเด็กอยู่นะ
ไป มันตื่นกับสร้างเด้อมัน
ไม่ใช่มันมีของเด็กอยู่นะคือนู่น ใช่
ก็จะว่า
อันนี้เป็นของเด็กใหญ่
ก็จะว่าต่อไปญาติมันหัวสักเที่ยว
ก็จะมาดูแลเขานี่แหละวันนี้เนี่ย
หัวฉักเนาะ หัวฉักหัวฉักหัวฉัก หัวฉักหัวฉักหัวฉักดีนะคะ
ป้า ด
น้องเพชรจะใส่ชุด
มาถือกล้องให้เปลี่ยนชุดให้เขา
น้องเพชรจะใส่ชุดอาบน้ำนะคะ
เปลี่ยนชุดให้เขา
มาค่ะยายบีถอดให้นะคะ
หันหันกล้องนี้เลยพ่อ
อีดา
โป๊ะ
เต็ง
โป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วพ่อก็หันมา
เซ็งเซ็งเซระเรงเซ็งเซ็ง จ้า ไม่ แม่โอ้พี่โนนึงเจ๊เพื่อนเพื่อนแจ๊ที่บอกพูดโม
อุ้ยแก้แก้
เออเมื่อกันนักตัวแม่มาเกี่ยวกัน
โป๊ะหลับตา บอกคุณยายหลับตาแล้วบอกคุณยายหลับตาก่อน ปิดตาด้วยปิดตาปิดตา ปิดตาตรงนี้ไง
เที่ยว
ปิงปิงปิง ตาเรียบร้อยแล้ว
เล่นไปเล่น
ตามาดูนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง เอาสายขึ้นก็ได้ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลานเดี๋ยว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 เอาสายขึ้น
เอาเด้ง
ก็ได้อยู่หรอก
เด้ง
ไม่นั่นหรอก
เด้ง
เด้งดึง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  แฮะ แฮะ ติดถึงเต๊ดเต๊ดเต๊ด
เอาสายขึ้นแม่แตน
มันไม่มีอันเนี้ยเต๊ดถึงเต๊ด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 ถึง เต๊ด
มันก็ย่างตก ย่างตกก็เป็น
กูก็กลัวตกไงก็เขาเนี่ย
เดี๋ยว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 ยายสาวบ้ง ถึงมึง ไป
เฮ้ยยายบีเอาอีกกล้องนึงมาให้ถ่ายภาพนิ่งไว้นะ ก่อนลงน้ำเนี่ย ไปไปไปเช่าชุดเลยเจ้าไปเอาหนึ่งในในนั้นนั้นไปเอากล้องให้ย่า เอากล้องไปให้ย่าค่ะ เอากล้องไปให้ย่าเลยพ่อจะอยู่ตรงนี้แหละ ไป จะอยู่ตรงนี้ก่อน
เอา เอาเลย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 
ไปใกล้ๆเวลาไม่ต้องไปไกลเด้อ อย่าแรงแรงเด้อฟังฟังยายบอกก่อน อย่าไปไกลเด้อมันทางพุ่นมัน
โอ้ยเสียวเขาลงใส่ห่วงยางคุณตี
มันกัดแก่ ปลาอะไรนะวิ่งอยู่ ข้างตลิ่งเห็นไหม
ปรากฏว่าเป็นใบไม้นั่งนั่งเฉยๆไม่ต้องดิ้นก็ได้หนู เออ ข้านไปข้านไป คานไปเลย
หิน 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 เออ ติด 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 ใจดีจับไปนี่ก็ได้นะ
ไม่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 
ติดติดติด นั่งอยู่ตรงนี้แหละลูก นั่งอยู่ตรงนี้ดูยายพาดูหาปูเฮ้ยปู ปู ปู ปูปูปู ปูปูปูไล่จับปูเร็วๆปู ปลาปลาปลา ปลาปูปลาปูปูปลา ปลาปลา ปลาปลาไม้ ปลาไม้ เจ้า ว่างามงามพี่น้อง ก็เลยอยากมาไล่สดให้เบิ่ง แต่ว่าสิพาไปรอดไปเล่นพุ่นออกของสวนเล็กน้อย รอตาอยู่ตามาแล้ว ตามาแล้ว สวนน้ำแต่ว่าหนาหนาวก็สิบ่มีคนมาได้เนาะมันหนาวเนาะ สิได้เล่นแต่หนาวฮ้อน ป้าดชุดสวยๆวันหนึ่งหนูก็ต้องได้ใส่ขอบคุณชุดสวยๆนะคะไม่รู้จากคุณยายไหนส่งมาให้นะคะ ขอบคุณ แทนน้องเพชรน้องพลอยด้วยเด้อค่ะ อ่า เออโทรโข่งยามาก อยู่นู่นค่ะของเด็กอยู่นู่นค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ
เออ เออ